ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คนในสมัยใหม่ให้ความสำคัญแก่วิทยาศาสตร์ยิ่งกว่าสิ่งใด ไม่เชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ด้วยหลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ ไม่เชื่อเรื่องวิญญาณหรือความศักดิ์สิทธิ์ ไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองมองไม่เห็น นอกจากไม่เชื่อแล้วก็ยังลบหลู่ดูถูกด้วยกิเลสและความหยาบของตน ทั้งที่ความลึกลับของวิญญาณและความศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง ในเช่นเรื่องจะเล่าต่อไปนี้ ก่อนอื่นขอเตือนว่า สิ่งลึกล้ำบางอย่างหากไม่เชื่ออย่าลบหลู่เป็นอันขาด เพราะผลแห่งการดูหมิ่นเหยียดหยามในสิ่งลี้ลับ อาจเป็นความเลวร้ายที่คาดไม่ถึงทุกเมื่อ เช่น เห็นศาลเจ้า ศาลผี หรือสถานที่เคารพบูชาของชาวบ้าน หากท่านไม่เชื่อถือก็ควรวางเฉย ไม่แสดงความเคารพก็ไม่เป็นไร แต่อย่าดูหมิ่นเหยียดหยามเป็นอันขาด เพราะยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่เหนือโลก เหนือกฎเกณฑ์ที่มนุษย์ค้นพบ เรื่องที่เล่าดังต่อไปนี้ เรียบเรียงจากบันทึกของคุณประเทียง แห่งสำนักเทวปูชนียสถานทูตวิญญาณ ปลายปี 2511 นายเขียน เจ้าของชื่อฟอเฮง ได้มาเชิญคุณประเทียงไปที่ศาลเจ้าแม่หนองตะโก ซึ่งเป็นศาลสร้างใหม่ เหตุที่นายเขียนมาเชิญคุณประเทียงไป เนื่องจากมีจุดประสงค์ในการสร้างรูปปั้นเจ้าแม่ให้ใหม่ แต่ไม่ทราบว่าจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน แต่คุณประเทียงผู้มีพลังจิตใจสูง สามารถติดต่อรู้ถึงสิ่งลี้ลับ จึงต้องการให้คุณประเทียงติดต่อเจ้าแม่หนองตะโก บอกรูปร่างลักษณะ เพื่อให้ได้ช่างปั้นตามลักษณะที่บอก เมื่อไปถึงศาลเจ้าแม่หนองตะโก คุณประเทียงมองเห็นผู้คนนับถือเคารพเจ้าแม่นำปลัดขิกมาถวายเป็นเครื่องสักการะ ขนาดวางไว้เต็มศาล ก็คิดว่าเขาเหล่านั้นเห็นทีจะกระทำไม่ถูกต้องแน่ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ควรมาถวายให้แก่เทพ หลังจากเดินดูรอบศาลแล้วก็เข้าไปอยู่ในศาล จุดธูปขึ้นเป็นเครื่องสักการะ และนั่งเจริญสมาธิเพื่อติดต่อกับเจ้าแม่หนองตะโก กระทั่งมองเห็นเจ้าแม่ด้วยญาณ เป็นหญิงชรา ร่างท้วมขาว ตัดผมทรงดอกกระทุ่ม คุณประเทียงถามท่านด้วยความนอบน้อมว่าชื่ออันแท้จริงว่าอย่างไร เจ้าแม่ตอบว่าทองเพียรเป็นวิญญาณเก่าแก่ สถิตอยู่ที่นี่มานานแสนนานแล้ว ตั้งแต่ยังไม่มีศาล คุณประเทียงถามต่อไปอีกว่า สิ่งน่าเกลียดที่ชาวบ้านนำมาถวายนี้ เป็นความต้องการของเจ้าแม่ หรือเป็นความคิดพิเรนทร์ของคนทั่วไป เจ้าแม่ตอบว่าสิ่งเหล่านี้ท่านไม่ต้องการ แต่มีคนพิเรนทร์คิดเอาเองว่าถวายสิ่งนี้แล้วจะทำให้เจ้าแม่พอใจ จึงนำมาถวายคนเดียวก่อน พอคนอื่นมองมาเห็นเข้าจึงเกิดความเข้าใจผิดนำมาถวายตามบ้าง ท่านจะบอกให้คนนำไปถวายให้รู้ว่าท่านมิได้ชื่นชมยินดีแม้แต่น้อย แต่ก็ไม่อาจติดต่อบอกกล่าวให้รู้ได้อย่างไร ท่านยังบอกอีกว่า วันนี้คุณประเทืองซึ่งสามารถติดต่อกับท่านได้ จึงอยากบอกให้เตือนคนอื่นว่าอย่าทำเช่นนี้เลย ที่ผ่านมาท่านไม่ได้โกรธ เพราะเห็นว่าเขากระทำลงไปด้วยความเคารพนับถือ พร้อมกันนั้นก็ไม่รู้สึกสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควร จึงนำสิ่งที่น่าเกลียดมาสักการะบูชา จากนั้นท่านได้บอกคุณประเทืองอีกว่า มนุษย์บางคนไม่เพียงแต่ไม่เคารพนับถือเท่านั้น ยังบังอาจล่วงเกินท่าน เช่นมีคนหนึ่งใช้อาวุธปืนทดลองยิงรูปปั้นว่าจะเหนียวหรือไม่ เมื่อไม่เห็นมีอภินิหารอะไรก็ไม่นับถือ เป็นความโง่เขลาอย่างยิ่งของผู้คนนั้น เจ้าแม่ตอบว่ารู้สิ แต่ขณะที่มันยังเคราะห์ดีอยู่ เอาไว้ปีหน้าข้าจะเอาตัวมันให้เจ้าที่สำนักเทวบูชาสถานทูตวิญญาณ แล้วเจ้าจะรู้ว่าเองว่าเป็นใคร เมื่อได้ความว่าเจ้าแม่หนองตะโกเช่นนี้แล้ว คุณประเทืองก็ถอดจิตออกจากสมาธิและบอกเล่าให้นายเขียนรับทราบว่าเจ้าแม่หนองตะโกมีรูปร่างลักษณะอย่างไร เพื่อที่นายเขื่อนจะให้ช่างปั้นเป็นรูปเหมือนต่อไปตามกำลังศรัทธา ล่วงเข้าอีกปีในปี 2512 ในวันที่ 18 กันยา นายเอี่ยม เจ้าของร้านเอี่ยมเซ้งในตลาดนครสวรรค์ ซึ่งมีความเคารพนับถือคุณประเทือง ได้พาคนขับรถร้านขายเหล็กมาหาคุณประเทืองที่สำนักพร้อมกับมีผู้ติดตามมาด้วยหลายคน เหตุที่มาเนื่องจากคนขับรถร้านเครื่องเหล็กชื่อประเจิดอยู่ดีๆก็เกิดพูดไม่ได้ ได้แต่อ้าปากพะงาบพะงาบ แต่ไม่มีเสียง นายเอี่ยมเล่าว่านายประเจิดขับรถผ่านไปที่เขากบซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่หนองตะโก เมื่อกลับมาก็พูดไม่ได้ คุณประเทืองถามภรรยานายเจิดว่า นายเจิดไปทำอะไรมา นางก็ตอบไม่ได้ เพราะเมื่อนายเจิดมาถึงบ้านก็พูดไม่ได้แล้ว คุณประเทืองจึงทำให้นายเจิดนั่งถือเทียนทั้งห้าเบื้องหน้าเทวทูตประจำสำนัก จากนั้นคุณประเทืองก็เข้าสมาธิจิตพุ่งไปที่เจ้าพ่อเขากบ แล้วสอบถามเหตุใดประเจิดจึงพูดไม่ได้ แทนที่ได้รับคำตอบจากเจ้าพ่อเขากบ เขากลับได้ยินเสียงเจ้าแม่หนองตะโกหรือเจ้าแม่ทองเพียรบอกว่าข้าเอาตัวคนรื้อศาลของข้ามาให้เจ้าแล้ว ข้าจะให้มันพูดได้เฉพาะหน้าเทวทูตประจำสำนักของเจ้าเพียงประโยคเดียว เจ้าถามได้เลย คุณประเทืองถึงถามนายประเจิดว่าวิญญาณที่มาสิงอยู่เป็นวิญญาณจากไหน ก่อนนายประเจิดจะพูดออกมา ได้ยกมือขึ้นสุดแขนแล้วออกเสียงว่า มาจากสูงบาปมาก จะต้องให้ดื่มเลือดคนชั่วกับเลือดพรหมจารี แล้วจึงจะพูดได้ นายประเจิดพูดได้เท่านี้ก็พูดอะไรไม่ได้อีกเช่นเดิม คุณประเทียงได้บอกเล่าสาเหตุที่นายประเจิดพูดไม่ได้ ให้ทุกคนทราบว่าเป็นอะไร จากนั้นก็แนะนำวิธีแก้เคล็ดให้เจ้านายของนายประเจิด ไม่ว่าทำอย่างไรนายประเจิดจึงจะพูดได้อีกครั้ง เมื่อนายประเจิดและทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้ว เจ้านายก็เรียกเด็กผู้หญิงวัยรุ่นสองคนมาหา และใช้เข็มสะกิดเอาเลือดจากปลายนิ้ว คนละ 2 ถึง 3 หยดให้นายประเจิดกิน เมื่อนายประเจิดกินเลือดสาวพรหมจรรย์เข้าไป เขาก็พูดได้ทันทีอย่างน่าอัศจรรย์ ทำให้นายประเจิดเกิดความกลัวเกรงและถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหมดหัวใจ หลังจากนายประเจิดพูดได้เป็นปกติ ได้มาหาคุณประเทียงที่สำนัก และเปิดเผยให้ฟังว่า เมื่อปี 2509 นายประเจิดรับจ้างขับรถแทรกเตอร์ ได้อหังการรื้อศาลเจ้าแม่หนองตะโกด้วยความคะนอง ครั้นรื้อศาลแล้วไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น จึงเกิดความฮึกเหิมยิ่งกว่าเดิม เวลาขับรถผ่านศาลเจ้าแม่ นอกจากจะไม่บีบแตรแล้ว ยังไม่แสดงความเคารพ ยังตะโกนล่วงเกินท้าทายท่านทุกครั้ง เป็นที่สนุกปาก ในที่สุดเขาก็ประสบกับความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ด้วยตัวเอง ชนิดเข็ดหลาบไปจนวันตาย ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นอุทาหรณ์สำหรับให้ตระหนักเอาไว้ว่า หากไม่เชื่อสิ่งลี้ลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่ามีจริง ก็ไม่ควรดูถูกหมิ่นเหยียดหยามด้วยกายวาจาใจ เป็นการล่วงเกินอย่างรุนแรง จึงไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่อย่าดูถูกก็แล้วกัน เพราะผลที่ได้รับ บางทีอาจเลวร้ายอย่างที่ท่านคิดไม่ถึงก็ได้